สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไม่แล้วครับเนาะ อาจารย์ อาจารย์ดูอะไร
หม่าล่า
มาล่าหรือว่าพริกของคนจีนนะสาวอีสานแหละ
อืม อืมเป็นพริกปรุงสำเร็จ ถ้าเป็นบ้านเฮาประเทศไทยสาวอีสานก็สาวอีสานคิดว่าหลายๆคนก็ต้องเคยกินแล้ว สาวอีสานคิดว่ามันคือ น้ำพริกเผานี่แหละเนาะ
ออกฟืนๆเคยกินข้างหนึ่งสาวอีสานเนาะ
เคยกินข้างหนึ่งเนาะ
น่าผัดเนื้อกระดูกเนาะแต่วันนี้สาวอีสานจะมาเนี่ยสาวอีสานบอกวีมาแน่นี่แพมแพมแพ
อืม ผัด
มอย่างนี้ กุ้งอย่างผู้เหรอ
สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็บ่แน่ใจว่ามันใช่กุ้งมังกรหรือเปล่า
เออ
ฮะ
ก็จะเป็น
อาจจะเป็นกุ้งมังกรไส้มินิเนาะเนี่ย
กุ้งมังกรเล็กนั่นแหละสาวอีสาน หรือไอ้กับกุ้งกุลาดำนะ
ว้าย จะว่ากุ้งกุลาดำเถอะ
วันนี้สาวอีสานจะมาเอากุ้ง
ซื้อมา20,000 วอนเป็นเงินไทย500วอน500 บาท
หรือว่า400กว่าบาท
ซื้อได้กว่าบาท
อยากกินครับหนึ่งก็มาพัดใส่นะ
อืม
ก็วันนี้จะมากินอาหารทะเลอีกแล้วนะสาวอีสานเนาะ
อืม จะมาทำเมนูผัดจะคือผัดคลุกนี่แหละผัดคลุกพริกมาล่านี่แหละ
ง่ายๆเนี่ยมันบอก
จะไม่ใช่ชาบูชาอย่างคือผัดคลุกพริก อันนี้สำเร็จมามันก็จะมีมา
ข้างในมีอย่างในสาวอีสาน
นี่ประมาณนี้มีแค่นี้อ่ะ
โอ
เนี่ย้
มีแค่นี้ละเครื่องมันน่ะ
เป็น อืม
มีน้ำมันมีพ่อมเลยสาวอีสานอ่ะ
น่าจะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะเนาะ
โอ้ก็อร่อยอยู่นะเนาะ
แต่สาวอีสานเตรียมชูรสกับน้ำตาลไว้ฟังพูดแล้วจ้ะต้องลองดูก่อนชิมรสชาติดูก่อนว่ามันเป็นไง
ไปลุยสาวอีสานลุย
มา ลุย
ไปสาวอีสานตั้งไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเหรอสาวอีสาน
โอ้นี่มันก็เหมือนน้ำมันเต็มๆเลยนี่
โอ้
วันนี้สาวอีสานกับบ่าวเหนือจะมาลองทำดูแล้วก็ลองกินให้ดูเลยสาวอีสานกับบ่าวเหนือดูหลายๆช่องมีแต่คนกินชิมแล้วดูแบบว่า อร่อยมากสินะมาล่าอร่อยมากสาวอีสานนี่แหละ จะลองดูจะว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า
โอ้เครื่องเหมือนกันสาวอีสานนะ
กินเครื่องเทศมาเต็มอ่ะ
ถ้าบอกถ้าพี่เขาถามว่ามันจะเป็นแบบไหนหมาล่าแบบนี้เนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
มันจะเป็นเหมือน อะไรอย่างก็
เหมือนกับเครื่องเทศที่เอามาตุ๋นเนื้อน่ะไหมแม่นบอก
บักแควน แม่นอยู่แม่นอยู่ เอามาเดือดตีสาวอีสาน
บางคนขี่รถโอขี่เครื่องบินไปกินถึงประเทศจีนนะ
สาวอีสานค้นหยันมันออกจากกระทะกันดู
เนี่ย
ไม่ต้องใส่น้ำมันนะสาวอีสานเนาะ
มันเป็นน้ำมันปรุงสำเร็จมาแล้วเหมือนกับน้ำพริกเผาของประเทศไทยเขาอะ
แล้วสาวอีสานก็เอากุ้งมาพัดมาอบซื่อๆ
เอากุ้งมาผัดมาอบเลยแต่สาวอีสานจะเอาน้ำลงไปหน่อยนึง
โอ้หอมหอมสาวอีสานเลย
กระทะก็เล็กเล็ก
บื้อ เมนูนี่เรียกว่าไง กุ้งผัด
มังกรผัดมาล่า
เออมังกรผัดมาลาหมาล่า
มังกร
มังกรหมดนั่นตัวน้อยๆขนาดนี้
มังกรมินิ คลุกให้มันเข้ากันนิดนึง
ไม่ว่ายันตก
เดี๋ยวค่อยมา
มาดูอีกเนาะ
สาวอีสานจะเอาน้ำลงหน่อยนึงจ้ะ
อ๋อ
เอาน้ำลงหน่อยนึงเลย เพราะว่าเขาต้องใช้น้ำอบกุ้ง
อืม
รอบ แต่ทำเมนูหม่าล่านี่ต้องทำใจนิดนึง ห้องครัวจะเปื้อนมาก นี่จ้ะใส่พริกหม่าล่าเข้าไปน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็อบกุ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิมรสชาติดูอีกทีว่าจะออกมาแบบไหน
ก็อบไว้ดิ ครับ อ่ะสาวจาน มาดูผลลัพธ์
อันดับแรกต้องชิมก่อน
ชิมอย่าง
ว่าเครื่องปรุงที่เขาปรุงมาเนี่ยมันแซ่บบ่ มันอร่อยหรือเปล่า
โอ้โหกุ้งออกแดงๆแบบนี้นะครับพี่น้องเอ้ยแต่จะมีเนื้อบ่นั่นละ ฮะ ผ่าน
ก็ดีเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเหรอ
ผัดน้ำมันที่มาในถุงหม่าล่าน่ะจ้ะแล้วก็เอาน้ำเติมนิดนึงพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
อือหือ
สาวอีสานไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้ใส่รสดีหรือน้ำตาลอย่างสักอย่างเลยนะ
ไป ถึงเวลากินเลยอะ ลงใส่จานเลยสาวจานเลย
อาจจะมากินเลย
บื้อสาวจานเลย มันเป็นตาที่อร่อยแท้ ฮะ
แต่ถ้าใครไปชอบที่มันมีน้ำมันพริกเผาแบบนี้ก็เอาเฉพาะตัวกุ้งน้ำมันพริกเผานี่ก็ทิ้งไปก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมแม่นอยู่ อ่า เดี๋ยวนะพี่น้อยบ่าวเหนือขอลดไฟหนะครับเด้อ มีเขาเห็นอยู่บ่
จามทั้งตึก
อืม ไปลุยนะสาวชานเนาะ
จะมากินข้าวด้วยกันเลย
จัดการเลยครับผม มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยถึงเวลารับประทานนะได้พูดอย่างสุภาพก็จะ
กินข้าวเหนียว
เมาสาวชานเด้อ เพราะว่าคลิป
กิน แค่กุ้งมังกรผัดมาล่ายังดีกินกับข้าวเหนียวพร้อม
ก่อนนั้นกินเนื้อ
ยำปลาหมึก
ปลาหมึก แอมข้าวเหนียวกลุ่มอิ่มที่แท้โอ้โหแน่นจนนี่ไปได้วันนี้จะมากินอย่างก็สาวชานเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกุ้งอย่างอ่ะ
เรียกกุ้งหยังหรือว่าหยังครับนะแต่ลักษณะเหมือนกุ้งมังกรนะสาวสารเนาะ
เหมือนกุ้งมังกรเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์กุ้งอย่างพวกนี้อ่ะจ้ะแต่มันจะเป็นกุ้งหัวโตแต่ส่วนหางมันจะนิดเดียวอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย
อืม แม่นอยู่
แต่สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็ไม่รู้ว่าจะกินส่วนไหนดี
เอาใส่แกะกินดู
500ก็นะ500นะนี่นะ ไอ้ถ้าถามบ่าวเหนือสาวอีสานสาวอีสานว่าตรงท้องมันเนี่ยเหมือนกั้งเลยอะ
เนาะ
บ่ฮู้จะมีเนื้อหรือเปล่า
ถึงเมื่อฝรั่งเบิ่งก็กินกันแบบนี้เลยสาวๆเด้
ถ้าเมืองฝรั่งอันนี้เพิ่นเอิ้นกุ้งแดงนั่นติ
แม่นอยู่ สงสัยอยู่
ฮ้อนไหน ฮ้อนมือดิ
โอ้ฮ้อนนะนี่พร้อม มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
สาวอีสานจะมารีวิวตามตรงเลยว่าจะเหมือนกับคลิปอื่นๆที่เพิ่นรีวิวกันหรือเปล่า ว่าหม่าล่านี่อร่อยจริงไหม
โอ้โหเผ็ด บอกกันเลยกุ้งนี่สวยแต่รูปด้วยสาวๆเนาะ
สวยแต่รูปดูไม่ออก
เออ แต่พริกผ่าน
แต่พริกหม่าล่ายี่ห้อนี้ถือว่าอร่อยเลยนะ
อร่อย สู้กุ้งแม่น้ำบ้านเฮาได้
กุ้งเลี้ยงนะ
กุ้งเลี้ยงอ่ะ ท่านประธาน ออกเฟื่อนๆ
แต่กุ้งอันเนี้ยที่บ่าวเหนือสาวอีสานซื้อมามันขายในเว็บไซต์ของเกาหลี
เกาหลีเขาชอบกินครับ
แล้วเกาหลีเขาให้ 5 ดาว 5 ดาวเลย เดี๋ยวจะเอามาผัดใส่หม่าล่าบ่าวเหนือกับสาวอีสานเลย ลองหน่อย คนเกาหลีกำลังนิยม
กำลังนิยมกิน
ก็สงสัยเขาก็จะกินเหมือนเขานี่แหละ กินหัวกินกาบนี่แหละ
ไม่รู้ แต่ถ้าพูดถึงว่ากุ้งนี่สู้กุ้งอย่างวะ กุ้งในบ่าวเหนือกับสาวซื้อมากินนะ
กุ้งเลี้ยง
สู้บ่ได้เลย
กุ้งที่เขาเอามาทำกุ้งแช่น้ำปลานะ
เออ น่าอร่อยกว่า แล้วเนื้อจะเยอะกว่า
แต่ถ้าพูดถึงความหรู รูปทรง กุ้งแบบนี้จะหรูกว่า
แม่นอยู่
เนี่ยมีเนื้อกุ้งมีแค่เท่านี้เองเนี่ย นอกนั้นมีแต่หัวล้วนๆ แต่หัวโตคนลีบ <laughs> อีหลีอะ แต่ถามว่าผงหม่าล่า โอ้ น้ำพริกหม่าล่านี่อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
เนาะ ออกเฟื่อนๆ นิดๆ เนาะ เครื่องเทศอะเนาะ
ดูมันก็ตัวใหญ่อยู่ แต่เนื้อมัน
เนื้อหน่อยเดียว
เนื้อมีหน่อยเดียว
เป็นกุ้งที่ตระกูลเดียวกับกั้งเลย ถ้าถามสาวอีสานนะ กั้งก็จะบ่ค่อยมีเนื้อเนาะ จะมีอยู่ตรงท้องแค่หน่อยเดียว
เนาะ แต่ผัดกับพริกนี่อร่อยๆ ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวนะ มาแตงเลย
ก็บ่าวเหนือยิ่งเป็นคนใจบ่เย็น เนี่ยมาแกะกุ้งแบบแข็งๆ แบบนี้นี่
ครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบเลย
ไม่ซื้ออีกแล้ว
เพราะบ่าวเหนือเห็นเปิ้นรีวิวนะครับ เพราะบ่าวเหนือก็ซื้อของในเว็บไซต์ในเกาหลีบ่อย ตัวเนื้อมันแน่นๆเนาะสาวๆเนาะ
แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังบ่เคยกิน อาหารคลุกใส่หม่าล่าใส่อย่างนั้นเนาะ ถ้าถามสาวอีสาน สำหรับคนที่กินเครื่องเทศบ่ได้อาจจะกินบ่ได้เมนูนี้
อย่าไปซื้อมากินครับ
จะเสียเงินทิ้งเฉยๆเนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าเครื่องเทศจะเยอะมากเลย
เครื่องเทศเยอะ
จนลิ้นเขา
จนลิ้นชาๆเลย บ่าวเหนือจะได้สองถุง เดี๋ยวบ่าวเหนือจะจัดอีก จะมีเมนูอื่นอีก
สองถุง กินทั้งกาบเลย
กับข้าวแข็งๆพี่น้อง แคลเซียมเยอะ เอาได้ อุ้ย ที่เหมือนกุ้งล็อบสเตอร์นะสาว
เหมือนกัน
เหมือนล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์น่ะ ถ้าบ่ตัวใหญ่ก็บ่มีที่กินกันนะ
ไม่มีที่กิน
หัวก็กิน ได้กินแค่ตรง
ไข่
มันสมองมันน่ะน้อยเดียว ล็อบสเตอร์ก็เหมือนกันจ้ะ แต่อย่างก็ เนื้อมันจะแน่นเนาะ
เนื้อมันแน่นๆครับ
มันอร่อยตรงนั้น ล็อบสเตอร์อะ เนี่ย ล็อบสเตอร์ก็เหมือนกันกับกุ้งตระกูลเนี่ยจะมีแค่เท่านี้เนี่ย
นั่นอยู่
กินเหมือนกันเลยตรงนี้เหมือนกันเป๊ะ
แต่ถ้าเป็นกุ้งเลี้ยงกุ้งนั่นครับ กุ้งเดียวเราก็ซื้อมากินเนาะ มันเปลือกมันจะบางเนาะ
กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง โอ้ ชาลิ้น ต้องเสียเวลามาแกะอีกสาวๆเนี่ย
กินของอร่อยก็ต้องมีพิธีรีตองนิดนึง
เลี้ยงผมเป็นมื้อเนี่ย
แม่นล่ะ มันน่าจะเป็นกุ้งแดงที่ฝรั่งเพิ่นถ่ายคลิปยูทูบที่กองเต็มนั่นน่ะไหม คิดว่านะ
ตัวนี้สาวๆ ตูสาวๆ
เอ้า ของเพิ่นกะ แต่สำหรับคนที่กินเครื่องเทศได้ จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าลองสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้ลองจ้ะ แต่สำหรับประเทศไทยเฮาเดี๋ยวนี้หม่าล่าก็ฮิตติดเทรนด์เนาะ
แม่นอยู่ กินกันเยอะละ แต่ขอบอกนะมันเฟือนเครื่องเทศขนาดเด้อครับเด้อ เยอะมากๆเลยล่ะ
สำหรับคนที่ไม่แทบจะไม่กินเครื่องเทศไม่แนะนำจ้ะ ไม่ต้องซื้อให้เสียเงินเลยเนาะ
แต่สำหรับเราฉันว่าอร่อยอยู่
อร่อย
อร่อย
ยิ่งแต่ถ้าเขาสำหรับคนเหนือนี่สบายมากจ้ะ
อร่อยมาก
เพราะว่าคนเหนือกินเครื่องเทศใส่เครื่องลาบเครื่องอย่างกินนี่เป๊ะเลย ที่เอามายำเนื้อยำอย่างน่ะแม่นบอก
แม่นอยู่
ดีปีอย่างสิน่ะเนาะ
แม่นอยู่
เป๊ะเลยจ้ะ
แล้วเครื่องเทศมันจะร้อยเป็นลูกเป็นลูกไม่มีเลยนะพี่น้อง เป็นเม็ดๆเลย
ถ้าเอากรรไกรมาตัดถ้าจะได้กินง่ายเนาะ
แม่นอยู่มองมา
ได้มือได้เปื้อนแล้ว
มือเปื้อนละ
ไปกินอาหารอร่อยอร่อยเบิ่งอาหารแปลกๆแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินน้ำคิดถึงพ่อคิดถึงแม่น้ำเนาะ อยากให้พ่อกับแม่ได้กินน้ำอยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานได้กินกัน
มันออกมันเยอะไปหน่อยนึง แล้วพริกหม่าล่าเนี่ย
ใช้น้ำมันเยอะค่ะ
ภาษาเกาหลีว่าหม่าล่าทั่งก็เอาไว้สำหรับต้ม หรือทำไปชาบู
ทำชาบู
หัวหน้าต้องทำชาบูจากสารเนาะ นี่ตัวใหญ่ โอ้เฟือนลิ้นอาจารย์เฟือนลิ้นบอก ฮะ แต่มันก็มีเนื้ออยู่นะพี่น้องแต่มันแกะยากแกะลำบากเลย ไม่ใช่มันไม่มีเนื้อนะมันมีเนื้อแต่กระดองมันแข็งกว่ากุ้ง ที่เราเคยกินนะเนี่ย
แข็งยังกับกระดองปู นะ
ให้ผัดกุ้งมันนี่ตอกุ้งนั่นแหละกุ้งเนี่ยเราเคยกินนะอาจารย์
ช่วงนี้เกาหลี ตระกูลผักแพงจ้ะกินเนื้อไปก่อน
ไม่รู้
นี่เป็นเงินไทย500 บาท ทั้งจานเนี่ยจะ500
500
ก็ถือว่า น่าซื้อกินอยู่ก็ไม่ได้แพงมาก
แม่นอยู่
นานๆเขากินครั้งหนึ่ง เขาทำงานเหนื่อยเขาก็ต้องกินอาหารอร่อยเพื่อเขาจะมีแรงสู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้
ถูกต้อง อกเฟือนลิ้น ลิ้นชา
แซ่บบ่ เปื้อนลิ้นแต่แซ่บ
แต่อร่อย กุ้งแบบนี้ไปกินร้านอาหารสงสัยไม่ได้กินละ
คือ
ผมเลอะมือขนาดเลย
ก็เหมือนกินหมูตีนหมูคลุกพริกตีนไก่คลุกพริกของเกาหลีอ่ะ เนี่ย ทั้งตัวจะมีเนื้ออยู่ประมาณนี้ <laughs> นอกนั้นแคลเซียมล้นๆ แคลเซียมล้นๆ
เพราะบ่าวเหนือสาวอีสานจะหาแต่ของแนวกินครับ ความสุขคือการกิน
แล้วก็อ้วนพร้อม อยากกินหยังก็ซื้อกินเลยจ้ะ
ซื้อกินแล้ว
เก็บส่วนที่เขาเก็บเขาก็เก็บ อย่าไปเก็บเยอะเกินจนตัวเองอยากกินหยังก็บ่กล้าซื้อกินบ่ต้องไปคิดแบบนั้นจ้ะ
แม่นอยู่
อยากกินหยังเขาก็ซื้อกินเลยเขาก็บ่ต้องซื้อของแพง เขาก็ซื้อของที่เขาพอซื้อได้ แต่ถามบ่าวเหนือสาวอีสานว่าอยากให้ซื้อให้บ่าวเหนือสาวอีสาน ไปซื้อของแพงๆกินแบบปูตัวละ300,000 400,000ในบ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่กล้าซื้อกิน
ก็ กล้าซื้อ
ถามว่าอยากลองกินไหมก็อยากลองกินจ้ะโดยตั้ง300,000เป็นเงินไทยเฮาก็ตั้ง 8,000 9,000 เนาะสาวอีสานก็คงนอนบ่หลับแต่ถ้ากินแพงขนาดนั้น
โอ้โหเฟือนลิ้น แต่ว่าเผ็ดมันก็ไม่ใช่เนอะสาวๆเนาะมันเป็น
มันไม่ได้เผ็ดพริกอ่ะ
มันไม่ได้เผ็ดพิษ
มันเป็น
แตกลิ้นลิ้นช้า
ถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานก็ เปื้อนๆใช่เนาะ
แต่บอกเลยครับ ง่ามซอสอย่างเนี้ยโอ้กลมกลมอร่อย
อร่อย
ถ้าเป็นภาษาอีสานก็นัว
ต้องเพิ่มน้ำเปล่าไปนิดนึงจ้ะถ้าบ่เพิ่มน้ำเปล่าซะเลย มันก็จะออกเค็มนิดนึง
ออกเค็มนิดนึง
ต้องเพิ่มน้ำเปล่านิดนึง แต่ถ้าสำหรับทำน้ำซุปหม้อชาบูนี่ใส่น้ำเยอะๆก็น่าจะอร่อย
โอ้น่าจะอร่อย น่าจะอร่อย ต้องติดตามดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ลืมกดกระดิ่ง จะไม่ได้พลาดคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปสาวๆเนาะ ขออนุญาตมื้อนี้มือเละหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีพี่ๆน้องๆหลายคนที่ติดตามดูคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานบอกบ่าวเหนือสาวอีสานว่าขณะโฆษณายังพี่กับบ่ข้ามน้องกับบ่เคยข้ามโฆษณาพวกพี่เลยจ้ะอยากให้พวกพี่ได้รายได้เสริม อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกพี่บ่ข้ามโฆษณาเลยนะบ่าวเหนือสาวอีสานก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ ขอบคุณมากๆเลย
ที่ยังเสียสละเวลามาดูให้กำลังใจดูคลิปของบ่าวเหนือสาวอีสานตลอดเลย
ไปเสื้อขาวว่า ไปเตรียมตัวปิดคลิปสาวๆขอบคุณที่เข้ามาติดตามและเข้ามาติดตามคลิปทุกตลอดทุกคลิปตลอดเลย
ถ้าบ่าวเหนือสาวอีสานหายไปเนาะ ก็ถามตลอดเลยสบายดีกันหรือเปล่า
เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะสาวๆเนาะ เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บอกกันเลยว่า อร่อย แต่เสียเดียวคือกุ้ง แกะลำบากหน่อยนึง
ไม่ ถ้าเขาใช้กุ้งทะเลธรรมดา กุ้งที่ขายตามตลาดสดทั่วไปบ้านเฮามาทำถ้าจะอร่อย
น่าจะ กุ้งนี่มันเปลือกมันหนา แกะลำบาก ดูมือครับ
เบื่อมัน
ไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวๆป้อมนะตามคลิปหน้านะครับ อาจารย์ฟังอย่างพี่นะ โอ้ครับ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนจ้ะ ทุกคนก็อาจจะได้หยุดงานบ้าง ได้เงินเดือนน้อยลง หักกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ
แม่นอยู่
สู้ไปด้วยกันจ้ะ
เออแล้วพี่เขาคอมเมนต์มาถามว่าอย่างก็ที่เถ้าแก่พาไปเลี้ยงวันนั้นเนี่ย
อ๋อ
เถ้าแก่เลี้ยงส่งคนออกบอกเถ้าแก่เปลี่ยนใจไม่เอาออกแล้วเนาะสาวๆเนาะ
เพราะว่าเถ้าแก่ผู้หญิงทำไม่ไหวจ้ะ
เถ้าแก่ผู้หญิงทำไม่ไหว
เถ้าแก่ผู้หญิงบอกเถ้าแก่ผู้ชายว่า ถ้าเอาคนออกเถ้าแก่ผู้หญิงจะต้องมาทำงานทุกวันคงทำไม่ไหว
ครับ
ก็เลยขอบ่เอาออกจ้ะยังสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมจ้ะ พนักงานในร้านยังอยู่ครบทุกคนจ้ะ ก็เหมือนกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานกับพี่ๆทุกคนจ้ะสู้ไปด้วยกันทุกวันเขาจะผ่านช่วงนี้ไปได้ในเร็ววันเนาะ
สู้ไปด้วยกัน ครับติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม